สบายดี สบายดี FC เบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมช่องเป้บ้านนาเด้อพี่น้อง ช่วงยามแลงๆ ตะเว็นใกล้จะตกดินแล้ว
สวัสดีพี่
มื้อนี้มาเว้าม่วนโฮโนเด้อพี่น้อง โฮโนโน ว่าโนโฮม่วนอยู่บ้านหลังใหม่พี่น้อง นานๆ ทีได้ถ่ายคลิปอยู่บ้านหลังใหม่เนาะ ส่วนมากก็มีแต่ถ่ายแต่บรรยากาศอยู่แต่ในนา วันนี้เรามีของดีมาต้อน FC ต้อน FC ได้เบิ่งได้ชมได้ แต่ว่าเฮาเองได้กิน ป้าพี่น้อง สิฮักเจ้าจนผักกระเดาสิเซาขม มีเศร้าแล้วมันขมอีหลีแล้วเนาะ นี่นะเนาะ กะตอนมันขมได๋นี่พี่น้อง บ่หวานจักเทื่อ บ่เซาจักเทื่อ แฮงขม นี่ มัดจุกน้อยๆ เด้อ
มันน้อย
นี่ทุกคน
จุกใหญ่เป็นแล้วเหรอ
เฮาสิมากินกับก้อยปลาอีโพะเฮาได้มาเด้อ เฮาขึ้นมาแต่โซน ขึ้นมาแต่
ก้อยแม่นลาบ
ยังมีทันปรุงได้ พอซอยซื่อๆ เสิร์ฟหมดส้มซื่อๆ แซ่บสุดแล้วนั่นน่ะ กับผักกระเดาเนาะ ของมักเลย เราเข้าใจไหม หน้าพ่อตากำลังเป็ด นี่ทุกคน ทุกคน
หน้าพ่อตาก็ได้
ผักกระเดา เนี่ยพ่อตานี่ ตากระผ้านี่ มานี่ ผักกระเดากำลังเป็นเด้อ
ดังไฟยูโรนี่นะ
เออ ดังไฟยูโรอันนี้แหละ
กินไปจะต้มจะแกงก็เลยดอก
อ้าว ก็จะกินอยู่ ของแซ่บ ปีละครั้ง
ซ้ำ
มันน้อย
มันน้อย
เขาบอกเปิดกัน เออ บ่แม่นบุญนะ ภาษาว่าบุญนะ วัดเนี่ย
บุญปะเหรอ
บุญกองข้าว
กับบุญจะไปจิหน่อยนี่ก็ยังว่าจะไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำ
จะไปกับเพื่อน
ไปกับแม่เขาพานั่นแหละ
มันโสด
เขายังมาโสดอยู่
บุญพระบาท พระบาทว่าเหรอ
นี่วัดโนนสะอาด
เขายังว่าเหลือ เขาก็ยังมีมา
งามงาม มันก็เป็นผักกระเดาอยู่บ้านเฮานะ มันก็เป็นเด้อ สี่คน สี่มัดพอ คนละมัด
เอาจับมัน
โธ่
กินหลายจับหลายเด้อ
ของดีมีน้อยเนาะ ปีละเทื่อ เพื่อสิได้มันก็ปีนต้นขึ้นไป จนเรามีจะเว้า
สมส่วนอันนี้เนาะ จับนี่กะ อันนี้ยาก เลงมาเลย
เอาหมดมานี่ เฮาก็สิมัดแล้ว จักหน่อยเฮาสิไปต้มไปโลให้ FC เบิ่งเด้อ
ว้า กินหมดนี่นี่เป็นยาเลยนะ
เอาก็บำรุงเนาะ
กินเขามักตัวแห้งๆ มักตัวแห้งแซ่ ตัวมันแห้ง
ขึ้นมาแต่โซนทดพักพระ โอ้พอได้พักกระดา
โอ้
เมื่อหาสิไปเอาจากต้นแบบใหม่ๆสดๆเลยเนาะอันนี้ก็เอามาใหม่ๆเลยแต่ว่าหาจะไปเอาเองมื้อหน้า นี่
กำลังปิด เดี๋ยวน้อย
พายลูกล่ะ เดี๋ยวสิไปโลให้เบิ่งเด้อทุกคนนี่เอาได้ผักกระเดา อันนี้เป็นป่าพอเอาออกไปนอกนะนี่เพิ่นซอยมักเสื้อกับหมดส้มบางแรกบัดนี้มีแต่เฮาที่ปรุงแล้วก็กินแก้มกับผักกระเดาโอ้ยสุดยอดเลย นี่เด้อปองเร็วๆนี่ได้ซี่มัดซี่ไอ้น้องกับซี่มัด เดสุมาเฮากับบอลซ่านะครับทุกคนตอนนี้เฮากับซิมาจี้มักเตียวพี่น้องมักเตียวเด้อภาษาบ้านคอยภาษาไทยเอิ้นว่ามักเผ็ดนั่นเอง ภาษาผู้ไทยเด้อพี่น้องเอิ้นมาเตียว แต่นี่เฮากับซิจี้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 เนาะ เซนซิจี้เฮาสิประตำใส่ก้อยปลาเอง
ไผ่ก็ได้แต่
อันนี้ก็หม้อข้างสีลวกผักกระเดาเด้อ จี้ก่อนจี้มันไปไหม้น้อยนึง ต่อมาครับอ่ะนี่ทุกคนเบิ่งใกล้ๆน้องนา นี่คือ ปลาที่ซอยนะครับซิมาก้อยอันนี้เขาเอิบใส่แม่มดส้มคักๆเลยมาแล้วเขาลวกผักกระเดาแล้วนะลวกผักกระเดาแล้วแล้วมากินแก้มกันนะโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเคยกินบ่ อันนี้ครับกับบอลซ่าสิมาตำ มากเผ็ดมากเดียวเด้อ ตำ ประมาณจะเลย อาจจะมาก้อย ปลา ก้อยปลาเด้อต่อมาก็จะใส่ ข้าวโพดกันเด้อนี่ข้าวโพดอ่ะกันนี่ ข้าวโพดใส่ ผงชูรส ผงโน ใส่หน่อยใส่น้อยใส่หลายแซ่บหลายน้อยแซ่บน้อยหลายแซ่บหลาย เดี๋ยวพี่น้องสิว่าโอ้ยมันใส่เป็นหมูร้านนี่แหละมันยังเฮ็ดกินเสียเนาะ นี่คือน้ำปลาร้า ผักหอมได้ปะต่อมาเราก็จะใส่หอมขาดไปได้หอม ใส่หอมบันนี้ครับกะสิมาคั่นเลยเมื่อแม่มันส้มเนี่ยบ่ได้ตายเลยเด้อ เราจะมาคั่น เมนูของลืมมักนาวมักนาวมักนาวแก้ส้ม
ไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้วก็หมดส้มนี่ก็แล้ว แล้วไปหมดส้มนี่ก็ได้ เมนูของเราเย็นนี้ ก็คือ ก้อยปลา ใส่แมวมดส้มกินแก้มกับผักกระเดาแซ่บสุดอะ นี่ทุกคนสำเร็จแล้วทัน ง่ายๆเลยเมนูครับมื้อนี้ หรือว่าบ่กินดิบเราก็ไปโค้ แซ่บพี่น้อง นานๆ กินดิบเทื่อนึงเด้อ กดได้บ่ ยังกำลัง เดี๋ยวจะได้สิลวกผักกระเดาต่อเนาะ นี่ พี่น้องมาเด้อ กินก้อยซี้นนำกันเด้อ ก้อยใส่แม่มดแดง แม่มดส้ม แซ่บๆ คักอีหลี พ่อหาจัดให้มื้อนี้ ปลานี่ก็มาจากหนอง ปลาเลี้ยงเอง ตอนนี้เราก็จะมาลวกผักกระเดา ยับมาใกล้ๆ น้ำก็กำลังเดือดพอดีเลย ร้อน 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 ฮ้อน นี่ ผักกระเดาของเฮาก็ได้ เอาเสียลงเลย นี่ มัดที่ 2 ลงไป มัดที่ 3 ลงไป ที่ 4 มา แล้วคีบเอา เน้นลงไป เน้นลงไป เพราะน้ำมันก็เดือดแฮงแล้วนะ เอาลวกจักหน่อย ตรงนี้ คาเดนึงยุบแล้วนี่ ใกล้ๆ เบิ่งอีหล่า ใกล้ๆ เบิ่งนี่ คาเดมันก็ยุบ เพราะผักอันนี้มันกำลังเป็นใหม่ ผักกระเดาเฮากำลังเป็นใหม่ โอ้ย พี่น้องเข้ามาเบิ่งมาเห็นแล้ว ตอนลวกผักกระเดา ร้อนๆ สดๆ ใหม่ๆ นี่คือสิคิดฮอดบ้านแท้เนาะ จังใดก็อดเอาเด้อพี่น้อง เบิ่งไปก็พอแล้ว เบิ่งไปพอคิดฮอดบ้านก็พอแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งใจสู้ๆ ทำงาน ผู้ใดอยู่จากบ้านแดนไกลก็ได้ สู้ๆ เด้อครับ คนทางบ้านก็สู้คือกันเด้อ โดยเฉพาะบ่าวเป้ก็ยังสู้พี่น้อง ถ่ายคลิปแต่ละวัน เพื่อจะได้ตังค์มาเลี้ยงครอบครัว เจ้าของคนเฮ็ดพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่ ต้มผักกระเดา ลวกผักกระเดากับก้อยซี้นปลาพี่น้อง คันผู้ใดบ่เคยกินนี่ถือว่าพลาด ลูกชาวไร่ชาวนาคือเฮานี่คือสิได้กินตลอด เพราะว่าเฮาออกไปยามไร่ยามนา เฮาปล่อยปลาอยู่นอกนะ ขึ้นมาบางทีก็ก้อยแล้วก็งับเลยพี่น้อง ฉะนั้นพลาดเด้พี่น้อง บ่เคยกินพลาดแฮง มาลองนำบ่าวเป้เด้อพี่น้อง กินสุกก็ได้ กินดิบก็ได้พี่น้อง กินดิบมันก็สินานๆ เทื่อพี่น้อง กินสุกก็มันสิปลอดภัยต่อสุขภาพเนาะ แต่นี่เฮาก็สิกินนานๆ เทื่อนะ อ่ะ บ่หลายอย่าห่างพี่น้อง เฮาก็สิคีบขึ้นมาเลยเด้อ เฮาลวกบ่โดนเด้อ นี่นะ อายฮ้อนๆ ทวนๆ เลย เขตบ่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ คักบานยังนี่นะ ผู้ใดเด้มัดบ่แน่นนี่นะ เคละมัดหนึ่งนี่นะ เรียกว่าของอ้ายมันตีของน้องมันบ่ได้เคของอ้ายมันเคเนาะ <laughs> ว่าไป ม่วนไปพี่น้อง ถ่ายคลิปมันก็ต้องใช้ความบันเทิง การม่วนซื่นเนาะบ่ต้องโศกบ่ต้องเศร้าเด้อทุกคน นี่เด้อฮ้อนๆเลย นี่ทุกคนเฮาก็ ฟื้ย เป็นตาแซ่บ อันนี้เป็นก้อยปลาของเฮาเนาะ บ่าวเป้สิกินจักคำนี่ล่ะแล้วเฮาก็สิโค่ให้น้องสาวน้องสาวเฮาบ่กิน อ้ายมันกินเนาะ พี่ชายมันกิน ลวกผักกระเดากับก้อยปลาแซ่บสุดเลยเด้อนี่นะ ไว้เดี๋ยวก่อนจะมาหาล้าง นี่นะครับทุกคน เสร็จแล้วเมนูยามแลงเฮามื้อนี้ตอนเย็นเฮา ซุเจ้ากินลวกหมี่แม่นบ่ ซุเจ้าบ่กินนำข่อย <laughs> ไปพี่น้อง มาเด้อ เจ้าเคยกินบ่ ผักกระเดา ไผเห็นแล้วคิดฮอดบ้านได๋นี่
มาเด้อพี่น้อง
กินข้าวตอนเย็นนะครับทุกคน
ควันตุดๆๆ
ฮ้อนๆ ใหม่ๆ สดๆ เลยพี่น้อง แบบนี้ต้องโซละละนี่เด้อ
ไปส่วงนี่วะ
โย่
โย่
คักขนาด
โอ้ ข้าวจะก็เหนียวคักเนาะ
เหนียวเข้ากันเลย นี่มาเบิ่ง น้องดอน น้องดอน เคียงคู่กันเลยเด้อนี่
อื
รอมานานแล้ว โดนแล้วไม่ได้กิน ถ้าตากแดด ตากแดดกิน น้ำมันอึดนะ มันกรอบดีนะ ผักกระเดา เนาะ มอง ทุกคน มักใส่กับแมงมดส้ม แซ่บบ่ แม่
สุดยอด สุดยอด
บ้านมันกินได้
ไผสิไม่กินกบนี่
ถือว่าพลาด
อด อด งามอะไรเนาะ
มันกำลังเปื่อย พ่อก็มาได้ใจครับนี่นะ
ผมขับก้มไง
ยกบัวล้างข้างเหรอ เอาพี่น้อง คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเป้หน่อยเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย